ข้าวไข่เจียวหมูสับราดข้าวหนึ่งกล่องโอเค อันนี้ไข่ไก่สองฟองแล้วก็ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชาประมาณครึ่งช้อนชานะแค่นั้นเลย แล้วก็หมูหมูบด แล้วตีเข้ากัน เปิดเตาแก๊สใส่น้ำมัน ก็ไข่เจียวให้ฟูๆนะต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะ ไข่เจียวจะออกมาฟู ร้อนน้ำมันร้อน ค่อยๆใส่ไปพอน้ำมันร้อนแล้วก็ค่อยๆใส่ไป ไข่ก็จะฟูเห็นไหม น่ากิน แล้วก็ เจาะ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 ให้ความร้อนมันขึ้นมาให้ทั่วถึงนะ พอได้ประมาณนึงแล้วก็กลับเลย สีสวยไหมล่ะ อันนี้ก็เอาความกรอบขนาดไหนก็ตามตามใจลูกค้าเลย พลิกกลับไปกลับมา สวย ปลาแค่นี้ก็เอาไปราดข้าวได้แล้ว แล้วก็ราดข้าวเลย ราดข้าวไปเลย แล้วกด กดให้สวยงามนะ เก็บขอบเก็บอะไรให้ลูกค้าด้วย เฮ้ย เดี๋ยว ไข่เจียวหมู สับราดข้าวเหรอ สับราดข้าว เอา เออสับก็สับ ลืมสับลืมสับ สับราดข้าวใช่ไหมข้าวไข่เจียวหมูสับราดข้าวลูกค้าเขียนแบบติดกันมาเลยแบบนี้เลยนะ ใช่ปะ ใช่แหละ สับราดข้าว ใช่ไหม แล้วก็ราดข้าว มันจะเละเทะนะลูกค้าทำไมลูกค้า สั่งแบบนี้ล่ะ สับราดข้าว ประมาณว่าลูกค้าไม่อยากแบบฟันไม่ค่อยดีใช่ไหมก็เลยให้สับราดข้าว ข้าวไข่เจียวหมูสับราดข้าว ตกแต่งผักชีหน่อย คือน่ากินมากเลย เห็นไหมสวย สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะวันนี้เอาไปให้ลูกค้า enjoy ก่อนบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆ